แล้วพี่ฟิลไปมา จริงๆแล้วกลับเข้าเรื่องผมกำลังจะทำอีก episode หนึ่งจะเป็น episode แบบหา trail ร้อยโลเล่าสิ่งลี้ลับพี่ฟิลเคยเจออะไรประมาณพวกนี้ไหมแบบใกล้ๆเฉียดๆเพื่อนในกลุ่มเจอเนี่ยวิวแล้วเนี่ยกลัวแล้วเนี่ย
<chuckles>
<chuckles> แอร์ยัดแอร์หนาว
ผมจะบอกว่าผมเดินป่ามา สิบปี
อ่ะ
หรือเอาว่าตลอดชีวิตผม ผมไม่เคยเจอสิ่งลี้ลับนะ
ครับ
แต่เพิ่งมาเจอครั้งแรก
เช็ดแค่
เนี่ย ไป อ่า ที่วังหีบ
ป่าใต้ใช่ไหมวังหีบที่อยู่ใต้
ป่าใต้ป่าใต้ ใช่เมื่อสัก
ครับ
เนี่ยผมเพิ่งไปเมื่อต้นพฤษภาที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
แล้วมันต้องนอนที่นั่นน่ะประมาณ
เออ
สาม คืนเนาะ
โอ้ครับ
ปกติอะ ปกติอะ เวลาเรานอนกลางคืนน่ะ เราก็จะได้ยินเสียงใบไม้เสียงสัตว์
อืม
เสียง อะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
นี่นอนเปลหรือว่านอนนอนเต็นท์นะ
นอนเปลครับ นอนเปล
นอนอ๋อพี่ชอบนอนเปล
คือป่า อ่า ป่าใต้มันต้องนอนเปล มันมันหาที่กางเต็นท์ไม่ค่อยได้
อ่าอ่า
เพราะป่ามันรก
ครับอ่า
ครับ ดังนั้นเนี่ย พอเรานอนเปลอะ มันเหมือนกับว่า มันก็มีทั้งลม มันมีทั้งความแบบ มันเหมือนมันไม่มีอะไรปกป้องเราอะ
อ่าอ่าอ่ามันวิววิว
เออ มันก็จะหวิว ๆ นิดหนึ่ง
อ่า
แล้วก็กลางคืนอะผมได้ยินทุกคืนอยู่แล้ว ก็คือมันจะเสียงใบไม้เหมือนมีคนเหยียบ หรือเป็นสัตว์
อ่าอ่า
เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คิดแบบวิทยาศาสตร์อะเนาะว่า เออ อาจจะลมพัด หรือ อ่า เป็นสัตว์ หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็ผ่านคืน สอง มา ผ่านคืน สะ ค อ่า คืน หนึ่ง คืน สอง มาไม่มีอะไร พอคืน สาม
อืม
คืนนั้นน่ะเป็นคืนที่ เอ่อ กางแคมป์ริม ริมน้ำตก แล้วมันหาต้นไม้ไม่ค่อยได้
ครับ ครับ
ผม ผมกับเพื่อน ก็คือผมอะกางเปล ส่วนเพื่อนน่ะเป็นเต็นท์
อ่า
เออ ก็กางอยู่ใน ในละแวกเดียวกัน ซึ่งห่างจากคนอื่นเขาประมาณหนึ่งเลยนะ
ก็คือไปหาที่แขวนเปลเลย
อากลุ่มใหญ่ กลุ่มใหญ่เขาอยู่บนเนินกัน แล้วก็ลูกหาบก็จะอยู่ริมแม่น้ำ
อ่า
ส่วนผมก็เข้ามาข้างในลึกกับเพื่อน
ครับ อ่า
แล้วมีแบบไม้ ต้นไม้ที่แบบล้มพาดคั่นอยู่ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
มันก็ดูเหมือนมันแยก แยกอาณาเขตกันนิดหนึ่ง
อ่า
แล้วก็เราก็ เราก็ไม่ได้คิดอะไร เราก็รู้สึก เออ เนี่ย เรา เรากางในสุดเลยนะ เพราะในหนึ่งเราก็กลัวว่าฝนตกแล้วน้ำจะขึ้น
อ่า
พอขึ้นเราก็ไม่อยากย้ายไง เราจะได้แบบ เออ ไม่ต้องหนีอะ ก็ยังไงกูก็อยู่ลึกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็ไม่ได้คิดอะไร คิดแค่ว่า เออ อยู่ในสุดแล้ว มันก็แอบไกลนิดหนึ่ง ก็วังเวงนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้นึกถึงเรื่องนั้น แล้วจน จนคืนนั้นน่ะ เรานอนประมาณ สามทุ่ม กว่า
อ่า
อา ก็เข้าไปนอน แล้วเราก็หลับยาวเลยนะ จนตื่นขึ้นมาเองตอนตีสามครึ่ง
อืม อืม
เออ ก็แบบ อะ ดูนาฬิกา เออ ตีสามครึ่งแล้วว่ะ แล้วก็พยายามหลับตานอนอีกรอบหนึ่ง เพราะว่า เออ ก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ แล้วก็ได้ยินเสียงแบบ เสียง
ใบไม้
เหมือนเหยียบใบไม้อะ
ลม
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติที่ผมได้ยินมา
อาๆ
สอง คืน เราก็ไม่ได้คิดอะไร แต่เราหลับตาแล้วเราก็ได้ยินแกรบ แกรบแกรบ
อือ เริ่มเป็นจังหวะ อา
คือ มันเดิน มันเหมือนเสียงมันใกล้เรามาเรื่อย ๆอะ
อา ๆ อือ
แล้วเราก็นึกในใจว่า ฉิบหายแล้ว
อา
จนมาแกรบข้าง ๆ หูเนี่ย
อา
แล้วเราก็ อะไรวะ แบบคือนึกในใจนะ แล้วเรารู้สึกว่า เปลเราอะ ข้าง ๆ ตัวเรา คือเปลมันเป็นแค่ผ้าหุ้มเนาะ แล้วเรานอนอยู่ตรงกลาง
ครับๆ ครับแล้วมีเปฉียง
มันโดนดันเว้ย มันโดนดัน
อา เหมือนมีมวลดัน
เออมันอย่างเงี้ย แล้ว
อา
มันโดนดันน่ะ รู้สึกได้ว่ามีอะไรมาดัน
อา
ดันข้างตัวเราอะ แล้วเปลเอียงเล็ก
ครับ
ๆ เราก็ อื้อฮือ เราก็เสียวแล้ว แล้วสักพัก
อา
คือเปลอะมัน มันหุ้มตัวเราอย่างงี้ไง ผ้ามันก็ตั้งอย่างงี้
ครับ
ใช่เปล่า สักพัก มันก็มีความรู้สึกเหมือนหน้าเนี่ย เหมือนหน้าเนี่ยผ่านผ้ามาแล้วมาจ่อหน้าเรา
เออๆ
อย่างเงี้ยแล้วก็หายใจ
เฮ้ยเท่
หายใจรดเราอะ
เออ
แล้วก็ แล้วก็บ่นอะไรไม่รู้ แบบเราฟังไม่รู้เรื่องอะ
เฮ้ย เออ
เออ
ครับ
แล้วเราตอนนั้นน่ะ เราก็ตะโกน "ช่วยด้วย ช่วยด้วย"
เออ
เออ คือต้องการตะโกนเพื่อให้เพื่อนเต็นท์ข้าง ๆ อะได้ยิน
เออ
แล้วออกมาช่วย เออ
ครับๆ
แล้วก็บอก "ช่วยด้วย ช่วยด้วย" อะไรเงี้ย แล้วแบบ แม่งหายใจรด อย่างเงี้ย แล้วสักพักเขาก็ออกไป
อืม
เออ แล้วตอนนั้นน่ะ เราแบบพนมมือเลยนะ พนมมือเลยนะ
อาๆ
แล้วก็สวดอะไรก็ได้ที่กูนึกออก ซึ่ง เป็นความ รู้สึกว่าแย่มาก ๆ อะ ที่ ที่เป็นคนไม่จำบทสวดห่าเหวอะไรเลย แล้วกูก็สวดไม่จบสักบทด้วย
เออ
แต่ก็พยายามสวด พยายามแผ่เมตตาทุกสิ่งทุกอย่าง ทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ทำได้
ครับ
คือจะบอกว่าฝันไหม ก็ มันเรียลมากอะ รู้สึกว่ามันเรียลมาก แล้วจะบอกว่าละเมอไหม คิดว่าไม่ใช่ เพราะว่า
ครับ
รู้สึกตัวว่า มานอนพนมมืออะ แล้วก็สวดมนต์ทุกอย่างเท่าที่นึกออก นอนสวดมนต์อย่างงั้นตั้งแต่ตี สามครึ่ง อะ ยัน หกโมงเช้า จนมีคนตื่น
อืม อืม
เออ
พี่ไม่หลับเลย ก็คือนอน
ไม่หลับ ล นอนไม่ได้เลย
อา
เออ แล้วก็แบบ
อาๆ
ตอนเช้าลุกขึ้นมาเนี่ย คือจนเห็นมี มีแสงไฟจาก Headlamp อะ
อาอือ
ก็เลยถึงลุกขึ้นมา แล้วก็ดูข้าง ๆ ว่ามีรอยเท้า มีอะไรยังไงไหมมันก็
อือๆ
มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก เออแต่แค่แบบ
อือ
มันเป็นความรู้สึกที่ เรียลที่สุดในชีวิตแล้ว ที่รู้สึกได้ว่าเนี่ยกูเจอ
อา
เออ แล้วก็เจอในป่าครั้งแรกด้วยที่ไม่ไม่
อืม
ไม่ได้อะไร ซึ่งปกติเวลาผมเข้าป่า ผมไม่ ไม่ได้ลบหลู่ ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
ครับ ๆ
แต่ผมก็ไม่ได้ อาจจะไม่ได้ยกมือไหว้ ไม่ได้อะไรนะ เพราะเรา
อาก่อนนอน อะไรงี้ อาธรรมเนียม
เออ เพราะเราเป็นแนวแบบ เขาเรียกว่าเราไม่ ไม่ได้เชื่อ แต่เราก็ไม่ลบหลู่แล้วกัน ดังนั้นเราก็ไม่ได้ลบหลู่
ครับๆ
และเรา ก็ ไม่ได้ขอ ไม่ได้อะไรเงี้ย
อา
แต่ว่าพวกนายพรานอะไรเวลาเรานำเขา เขานำเรา อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเซ่นเจ้าที่เจ้าทางให้เราแหละ
ให้
เออ เราก็เลยรู้สึกว่า อา โอเค แค่นั้นก็น่าจะเพียงพอแล้ว แล้วตราบใดที่เราไม่ได้ เขาเรียกว่าเราไม่ได้ ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีอะ
อืม
เราไปอึไปฉี่ เราก็ เราก็ยกมือไหว้ อันนั้นอะเรื่องปกติอยู่แล้ว เออ เราก็คิดว่ามันก็เพียงพอแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม ก็ ก็เลย ก็เลยแบบจำ จำอะ แล้วสิ่งที่เราพูดไปตอนนั้นน่ะ เราบอกว่าเนี่ยถ้าเราออกจากป่า อะไม่ใช่สิ
อืม
เราบอกว่าเราอะเป็นแค่นักท่องเที่ยว เราเป็นผู้ผ่านมา เดี๋ยวเราก็ผ่านไป เราไม่ได้ เราไม่ได้มาไม่ดีกับเขา แล้วก็ขอให้เขาอะอย่ามาไม่ดีกับเรา อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ให้ ให้แบบถ้าจะมาก็มาแบบดูแลเรา อะไรอย่างเงี้ย อย่ามาแบบรบกวนเราเลย เออ เดี๋ยวออกไปเนี่ย เดี๋ยวทำบุญให้
อาๆๆ
ซึ่งออกมาผมก็ทำบุญให้นะ
โอเค
เออผมก็ทำบุญแล้วก็ระลึกให้เขา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงหรือเปล่าเราไม่รู้นะ เออ แต่เรารู้แค่ว่ามัน มันเรียลมาก มันรู้สึกว่ามันเหมือนของจริงอะ
ครับ อืม
เออ เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่
โอ้
น่าจะที่สุดแล้ว เพิ่งเจอสด
เออ
ๆ เลย
แล้ว แล้วพี่ตื่นมาก็ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟังเนาะ แต่ต้องรอลงมาก่อน แล้วค่อยหรือก็ไม่ได้เล่า
ใช่ ก็รอลงไปก่อน
เออ
ผมก็เลยเล่า
แล้วมีคนคล้าย ๆ เจอเหมือนกัน หรือไม่มีใครเจอเลย ไม่มีใครรู้สึก
ไม่มีใครเจอ เพื่อนที่อยู่เต็นท์ข้าง
โอเค
ๆ ผมก็ไม่ได้ยินผมเรียกด้วย
นอนสบาย อา ครับ
ใช่ แล้วพราน พรานเขาก็บอกว่า ปกติอะเวลาเขานอน เขาก็นอนตรงที่ที่ผมนอนนั่นแหละ เขาก็ไม่เคยเจอ
อ๋อ อ้อ เหรอ
แต่ก็มีพรานคนหนึ่งนะ เขาก็ทักมาว่า
เออ
"พี่เจอ พี่เจออะไรอะ ผู้หญิงหรือเปล่า?"
เออๆ อุ๊ย
จู่ ๆ เขาทักพูดผู้หญิงเว้ย
เออ
แต่ผมอะไม่รู้หรอกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เออๆ
อือ
ๆ ๆ
แล้วเขาก็บอก "โอ๊ย ไม่มีหรอกพี่ ไม่มีหรอก"อ้าว แล้วแล้วมึงจะพูดมาทำไมผู้หญิง
เออ ๆ ๆ เออๆ
มึงเคยเจอเหรอ?
เออ ๆ <chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้อะไร แต่เขาก็บอก เขา เขาก็ถามเรา เออ พี่ไป
ทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
ไปฉี่ไปอะไรไม่ดีไม่ได้ขอหรือเปล่าหรือไปทับอะไร ใครอะไรเงี้ยบอกกูจะรู้ไหมอ่ะกูก็เจอแต่ป่าไปฉี่ไปขี้กูก็เอาที่สะที่มันสะดวกกูก็ยกมือไหว้ก็แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออๆ อือ เออ
เออก็ก็นี่แหละเป็นประสบการณ์ที่ที่ที่ว่าแย่สุดละ
อ้อ อา ๆ ๆ
อืม
แต่ก็ แล้ว แล้วคิดว่า ค ครั้งหน้าจะ ก็คือคงทำเหมือนเดิมแหละ ก็อยู่ที่ อยู่ที่ดวงแล้วเนาะว่าจะ เราจะ connect หรือไม่ connect หรือว่าเราจะอะไร
ใช่
ถูกไหม ถ้าเราไม่ได้
ก็
ลบหลู่หรืออะไร
ก็หลัง ก็หลังจากป่านั้นก็หลังจากป่านั้นผมก็มาแม่ละเมาเนี่ยแหละ
ครับอา
ซึ่งแม่ละเมาผมก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้แล้ว
อา ๆ
แล้วผมก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่างก็ไม่ได้มีอะไรก็ไม่เจออะไรด้วย เออ
คืออันนี้เป็นทริกส่วนตัวพี่ พี่ฟิล ผมคล้าย ๆ พี่เลย คือ คือทุก ๆ การไปวิ่ง Trail ก็ตามนะ หรือว่าไป ไป ไป Trekking เนี่ย สอง คืน สาม คืนเนี่ย ก่อนนอนผมก็จะ ไหว้พระ แล้วผมก็จะอธิษฐานว่า เออ เฮ้ย เอ่อ ให้แบบเจ้าที่เจ้าทางดูแลรักษาปกป้องเนี่ยเราและลูกทัวร์ แล้วออก ออกไปอะ กลับออกไปอะเราจะทำบุญให้ สาม วัน อ่า ก็คือใส่บาตรให้
อืม
สาม วัน อ่า เพราะว่าเหมือนออกไปปุ๊บเราก็น่วมหมดแล้วไง ไม่ได้แบบไปเทรนที่ไหน ก็ ก็ตื่นเช้าใส่บาตรให้เลย